สวัสดีเช้าวันสุดท้ายของการเที่ยวเกียวโตค่ะ ในวันที่หิมะโปรย การเดินทางของเราก็ยังเริ่มต้นเหมือนเคย วันนี้เราจะเดินทางไปที่ศาลเจ้า Fushimi Inari สองถนนโบราณในย่านฮิกาชิยามะ และเมืองชาเขียวอุจินั่นเองค่ะ
Wala ng snow! Ng snow. Good morning, Kyoto. Third day. Umuulan ng snow.
Third and final day.
Third and final day. Sana sa Osaka hindi na.
การเดินทางสามารถเดินทางได้โดยรถไฟ เจ อาร์ Nara Line จากเกียวโต Station ลงที่สถานีอินาริ Station หรือรถไฟเกฮังไลน์ลงที่สถานี Fushimi Inari Station ศาลเจ้า Fushimi Inari ศาลเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อถวายแด่เทพอินาริ เทพแห่งการเกษตร ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง และโชคลาภ หนึ่งในสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงความศรัทธาอย่างล้นหลามก็คือ เสาโทริอินับพันนับหมื่นต้น ที่เรียงรายตลอดเส้นทางขึ้นเขาภายในวัด สร้างถวายโดยผู้ที่ประสบความสำเร็จจากการขอพร เพื่อขอบคุณและบูชาต่อเทพอินารินั่นเองค่ะ
ปิดคนละ private tour อยู่เอาขึ้นด้วยนี่เราอยู่ที่ไหนคะ
Fushimi Inari ค่ะ
Fushimi Inari นะคะ เดินเข้ามาข้างในแล้ว เป็นไง
คนเยอะมาก
หมวกนี้ออกแบบมาเพื่อ
คนเยอะมาก
พี ดี พี เอ Privacy นะคะ ปิดหมดใช่ไหมเบน่า
ใช่
My fur
ใช่ เก่ง
just for video.
ว้า
ตรงนี้นะคะ ถ้าถ่ายจากมุมนี้ไปมันก็จะเห็นเป็น ตัวอักษรสีดำแบบนี้ก็จะตัดกันกับสีส้มนะคะ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ถ้าใครขอพรแล้วสมหวังก็จะต้องเอาต้นนี้นะคะ ต้น บริจาคให้กับวัด ไม่มีหิมะด้วยอ่ะ ค่ะยาน
สวยอ่ะ
ใช่ปะ
Ang angas naman ito. Wait lang.
ตื้อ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 
เสาโทริอิสีส้มแดง ตัดกับหิมะสีขาว ราวกับทางเดินสู่โลกของเทพเจ้า ทุกก้าวย่างไม่ได้เป็นเพียงการเดินผ่านสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นการเดินผ่าน คำอธิษฐาน ความตั้งใจ และแรงปรารถนาที่สะสมมาจากผู้ศรัทธาในทุกยุคทุกสมัย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Fushimi Inari นะคะที่มีโต ประตูอันนี้สีส้มๆแบบนี้นะคะคือตอนนี้หิมะตกเยอะมากทำให้บรรยากาศมันแบบดีมากขึ้นด้วย
กลับบ้านแล้ว
ว้าว ที่นี่สวย เอานะ ใช่ สวย อันนี้ปิดขนเลยค่ะ
ใช่ แต่ไม่ปิดตอนนี้
บ๊ายบาย
เจ็บ
อันนี้สีเหลืองคืออะไร สู้ๆนะ นะระวัง
เจ็บเตามากอะ
ใช่ใช่ใช่เหมือน ลื่นมากนะคะ ที่นี่ลื่นมากลื่นมาก ระวังนะ ระวังนะ แป๊บหนึ่งนะโฟกัสกับการเดินก่อน There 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 I will go there ดูสงสารคนนี้ใส่ ทุกคนใส่สีเหลืองน่ารักอ่ะ <laughs> จ ริงเหรอ คนฟิลิปปินส์เหรอคะ
That's why เสียงดัง
อ๋อ
เสียงดัง ใช่ไหม
ระวังระวังระวัง
ใช่ใช่ไอฟังได้
Malapit na tayo.
ใช่ใช่ฉันฟังได้ ฉันฟังภาษาได้ โอ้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 เกิดเหตุการณ์แล้วนะคะ เกิดเหตุการณ์
One, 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 one.
คนฟิลิปปินส์ คนฟิลิปปินส์ เป็นไงฟิลิปปิโน อันเนี้ยไม่ใช่ real friend that real friend real friend this will always take a video สุนัขจิ้งจอก เป็นสัตว์นำสารศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าอินาริ โดยวัตถุที่สุนัขจิ้งจอกจะคาบไว้นะคะ ก็มีแตกต่างกันไป เช่น ไม่ว่าจะเป็นกุญแจ รวงข้าว อัญมณี หรือว่าดาบนะคะ ที่สุนัขจิ้งจอกคาบไว้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภนั่นเองค่ะ พื้นลื่นนะคะ หิมะเริ่มแบบเกาะตัวแล้วก็จะแบบละลายอะ
Take the train. Go to Sanjo.
โอเค ว้าว the sun มาแล้ว
And then let's let's take the train go to Sanjo.
อืมว้าว เพราะว่า the sun มาแล้วดี แดดออกแล้ว ซันเนนซากะ และก็นินเนนซากะ ถนนสายตำนานแห่งเกียวโต สองถนนโบราณในย่านฮิกาชิยามะของเกียวโต ใกล้กับวัดคิโยมิซุเดระ โดยที่แห่งนี้นะคะจะเป็นทางเดินแคบและชัน รายล้อมด้วยร้านขนมต่างๆค่ะ คำว่าซันเนนซากะนะคะ แปลว่าทางลาดสามปี มีตำนานว่าหากหกล้มที่นี่นะคะ จะโชคร้ายเป็นเวลาสามปี ตอนนี้นะคะด้านหลังของเราเป็นเจดีย์ที่เป็นแบบมุม iconic ของที่นี่นะคะ เป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะที่นี่คนเยอะไหม เพราะว่าเป็น tourist spot จริงๆเลย นี่ต้องใส่ใส่หมวกปิดคน อืม ร้อนไหม
It's very hot.
<laughs>
Ng lasa.
Ala siya lang. Walang na.
อร่อย
อันนี้คืออะไร
Tofu. มันเป็นสไตล์แบบ
มันไข่นกกระทา
Very good. Very good.
นินเนนซากะ แปลว่าทางลาดสองปีค่ะ มีความเชื่อคล้ายกันก็คือหากหกล้มที่นี่นะคะ ก็จะโชคร้ายไปสองปี โดยตำนานและความเชื่อเหล่านี้นะคะ ก็จะสะท้อนถึงคำเตือนในยุคโบราณ เพราะว่าถนนทั้งสองสายนะคะปูด้วยหินและก็ลาดชันมาก ทำให้ลื่นง่าย โดยเฉพาะในฤดูฝนและหิมะค่ะ จึงมีการเล่าต่อกันมาเพื่อให้เรานะคะเดินด้วยความระมัดระวังนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังเชื่อว่าถนนแห่งนี้เป็นถนนแห่งคำอธิษฐาน หากเราเดินผ่านทางสายนี้ขึ้นไปที่วัดคิโยมิสึเดระนะคะ ด้วยใจศรัทธา จะได้รับพรที่ปรารถนานั่นเองค่ะ มีร้าน Starbucks นะคะที่เป็น unique มาก ข้างในจะเป็นเสื่อแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะให้นั่ง แล้วก็มีร้านค้า ร้านขายของฝาก หรือว่าขนมอื่นๆที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะในถนนเส้นนี้ นอกจากนี้ยังมีร้านจิบิด้วยนะคะ สำหรับใครที่เป็นแฟนจิบิก็สามารถซื้อของฝากจากที่นี่ได้ด้วยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อุจิอุไซ
อุจิคือเมืองที่เป็นต้นกำเนิดของสายพันธุ์ชาชื่อดังของญี่ปุ่นค่ะ ที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในแหล่งผลิตชาเขียวที่ดีที่สุดของญี่ปุ่น เมืองเล็กใกล้เกียวโตที่คนไทยนิยมมาท่องเที่ยว แวะซื้อชาเขียว เพราะเมืองนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นขนมหรืออาหารนะคะ เช่นไอศครีม โซบะราเมง เกี๊ยวซ่า หรือว่าอาหารอื่นๆค่ะ ก็ล้วนมีส่วนผสมมาจากชาเขียวนะคะ เป็นเมืองที่คนรักชาเขียวต้องไม่พลาดเลยค่ะ
<laughs> ทำอะไร โอเค มีอะไรให้น่ากินนะ จริงเหรอ อืม
ไม่อะ
ไม่อร่อยก็ put it back.
มันฉ่ำมาก อืม แซ่บบ่ This จริงๆแบบ everything แบบมัทฉะ
ที่นี่ไหม inside ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ กิน มัทฉะ
Soba man.
ชิม ชิมสิชิมสิชิมสิ ไม่เห็นหน้าเลย
อืม Lasang saluyot. อร่อย
จริงเหรอ
Ay, ayoko.
อืม
Ayoko niyan. Tol, ayoko dito.
Sini kiss ko na.
Sige.
Snack. Mm.
กินได้ค่ะ แม่โชว์จ้ะ กินเลยจ้ะ อืมแซ่บบ่
Ipasok mo muna, Ronnie, ha?
Mm. I have no issues.
กินวาราบิด้วย
Yun
อืมแซ่บบ่แซ่บบ่
อืมอร่อย
แซ่บบ่
Yun.
Eh, wala naman diet to. Nakatinapay na tayo, nagganito pa tayo. Walang diet.
อันนี้คืออะไรอะ
อืม
เจลลี่อะไรอะ ดูสิ
Complimentary nila.
สามอัน ชิม
Para bumili ka nung ano.
Data G ko, yung free taste na nila.
Para bumili ka ng candy nila.
มันคือวาราบิโมจิไหมออจะเจลลี่
Ayun, kapatalo.
อร่อยมากเลยอะ
Sorry. One.
ทำไมที่นี่จะสามร้อยห้าสิบดูสี่ร้อยห้าสิบสิใส่ everything แต่ว่าเหมือน we กิน inside แหละ
ไม่
We should just get this one.
อ๋อรู้แล้วเพราะว่าอันนี้ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลย ชิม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 ใช่ปะ เฮ้ยอันนี้จะ same ร้านไหม
ใช่
อ๋อ มีอันนี้ด้วยเหรอ Phoenix ฟรีใจ โอเค go เหรอ one two three โอเค อยาก try อยาก
นี่เหรอ
try ใช่ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ไม่ it's not powder.
อ้าว
It's tea.
มาชะจริง
Sencha ไม่ใช่มัทฉะ
อ้าวเหรอ
อันนี้นะมัทฉะ candy ลืม อันนี้ล่ะ Uji matcha cappuccino.
อืม เอาสิ
อันนี้ like this อยากชิมปะล่ะ
ใช่ อันนี้คืออะไรอะ เอาไปใส่พาสต้าเหรอ อุ้ยพาสต้านี่ร้อยกี่บาทอะห้าร้อยคือหนึ่งร้อยเหรอ
อันนี้เหรออุ้ยอันนี้ด้วย
เออเอาเอาเอา
เอ้ยใหญ่มาก
powder เหรอ
มัทฉะ with sugar แล้วนะ
โอเค
ไม่ใช่มัทฉะ
เอาสองอัน
สองเหรอ
หมด พุดดิ้งเหรอ Can we get this one หนึ่ง
เอ้ยayaw mo naman ng matcha.
Hindi ka na ngayon, tol?
Ha?
Hindi ka na ngayon?
ทาดามาไกลมาก
Alam niyo naman kung magkano yung inyo, di ba?
Oo.
เป็นยังไง อังสุลิตไหม No.
No.
<laughs> บายบายอุจิ บายบาย กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว Go to Osaka now.
ไปไหน
Osaka.
โอเค จับให้หน่อย
Ay.
กลับแล้วมาซื้อมัทฉะนานมากกว่าจะได้ เฮ้ยสวยมากแดม
สวยมาก ปิดนะ